สวัสดีค่ะ ฟาร์มสนุก Channel วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่แปลงหน่อไม้น้ำนะคะ หน่อไม้น้ำก็เป็นพืชชนิดหนึ่งค่ะที่สามารถรับประทานได้นะคะแบบเป็นผักนะคะ หน้าตาเขาก็จะคล้ายๆต้นข้าวแบบนี้เลยค่ะทุกคน ที่เห็นขี้เหร่แบบนี้นะคะ เพราะว่าควายของเรามันหลุดเข้ามาแล้วก็มากินนะคะ ทำให้เอ่อได้รับความเสียหายนะคะ พ่อก็เลยไถทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยตรงที่ว่างๆนะคะ จริงๆแล้วมันเต็มไปด้วยหน่อไม้น้ำแล้วก็มีหญ้าขึ้นรกไปหมดนะคะ นี่แถบนี้ใช่หมดเลย แล้วควายมันก็มากินค่ะ พ่อก็เลยไถไปเกินครึ่งนะคะ เหลือไว้นิดหน่อย ที่ส่วนที่เหลือนี่ก็เพราะว่าเอ่อมันมีนกมาทำรังอยู่ในในต้นหน่อไม้น้ำนะคะ เท่าที่เราเดินสำรวจดูเนี่ยมันมีประมาณสี่รังนะคะ ก็เลยยังไม่ไถนะคะ เอาไว้ให้ลูกนกเนี่ยเขาฟักเป็นตัวก่อนเนี่ยค่ะ เป็นรังนกแบบนี้นะคะ นี่ ซึ่งวันนี้เราก็ทำการเอ่อขุดต้นกอที่เขาไม่มีรังนกอะค่ะ เพื่อที่ว่าเอามาทำพันธุ์ขยายต่อนะคะ เมื่อต้นคลิปนะคะ นั่นเป็นภาพตอนที่มันยังสวยสดงดงามอยู่นะคะ ซึ่งตอนนั้นเอ่อก็ได้เก็บผลผลิตไปกินไปขายนะคะ ทั้งหน่อสดแล้วก็ต้นพันธุ์ แต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยควายมันหลุดเข้ามาค่ะ ควายก็ควายของเราเองนะคะ หลุดเข้ามาทำให้เอ่อได้รับความเสียหายนะคะ ก็เลยต้องเดี๋ยวรื้อทำใหม่ค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ต้นที่เราขุดขึ้นมา และนี่ก็คือต้นที่เราขุดขึ้นมาแล้วนะคะ นี่พี่เขยของเราขุดขึ้นมาให้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแยกค่ะ แยกหน่อแยกต้นออกมานะคะ งานนี้บอกไว้ก่อนนะคะ ทุกคนไม่ใช่งานเบานะคะ เป็นงานหนักแล้วก็เลอะเทอะสกปรกมาก แต่เราก็ไม่ได้รังเกียจอะไรนะคะ เราชอบซะด้วยซ้ำนะคะ ใครที่จะแยกหน่อไม้น้ำนี่ต้องทำใจนะว่าเล็บมันจะดำนิดนึงนะ ไม่นิดนึงอะทั้งมือเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเป็นเกษตรกรมือดำได้ ดำได้ก็ล้างได้ค่ะ เดี๋ยวเข้าร้านทำเล็บเดี๋ยวก็สวยเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ จะต้องทนให้มือยับเยินไปก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการแยกหน่อนะคะ โดยแยกออกมานะคะ ให้เขาเป็นต้นไข่ต้นมันแบบนี้นะคะ เวลาที่เราไปปลูกเนี่ย เราก็ปักลงไปต้นเดี่ยวๆเลยนะคะ ประมาณสองเดือน สามเดือน อ่ะ สองเดือนนะคะ หนึ่งเดือนนี่เขาก็เริ่มแตกแล้วนะคะ ประมาณ อ่า หลายสิบต้นน่ะทุกคน มันประมาณไม่ถูกเนาะ บางทีมันบางต้นมันอาหารสมบูรณ์มันก็แตกกอใหญ่นะคะ เนี่ย แต่เราไม่ต้องแบบว่าเออไปหวังดีปักลงไปห้าต้นสิบต้นไม่ต้องนะคะ เพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นนะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอขึ้นมาเองนะคะ นี่ทุกคน เอ่อ ในส่วนของหน่อไม้น้ำเนี่ยค่ะ เขาก็ถ้าเขา ถ้าเราไม่ตัดเลยเนี่ย เขาก็จะขึ้นเบียดกันค่ะทุกคน เบียดกันแล้วเขาก็จะไม่มีหน่อนะคะ เขาจะไม่มีลำต้นที่สะสมอาหารนะ เขาก็จะเป็นเพียงลำต้นเล็กๆผอมๆ แล้วก็ขึ้นเบียดๆกันนะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับผลผลิต แต่อย่างน้อยเราก็ยังเหลือต้นพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะแยกมันออกมาอย่างนี้ มือก็จะเละมากๆนะคะทุกคน เราก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ มือเละอย่างนี้เลยนะคะ เราจะฉีกแบ่งออกมาให้เขาเหลือแค่ต้นเดี่ยวๆนะคะ แล้วก็ถ้ารากมันยาวมันใหญ่เกินไปเราก็สามารถตัดออกได้นะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าต่อให้เราตัดรากออกไปหมด แต่เขายังเหลือข้อตานะคะ เขาก็จะสามารถแตกรากแตกตาแตกหน่อมาใหม่ได้นะคะ ก็คือเขาจะแตกออกมาตามข้อตาที่อยู่ใต้เปลือกใบใต้กาบใบของเขาเนี่ยแหละค่ะ ลักษณะคล้ายต้นข้าวนะคะ แต่ว่าจะแข็งกว่านะคะ แข็งกว่าต้นข้าวเหมือนกับว่าเขามีลำต้นแกนกลางที่แข็งๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แยกได้อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ แต่ถ้าเป็นต้นข้าวก็คือเขาจะเป็นต้นลักษณะที่ เอ่อ ลำต้นไม่แข็งขนาดนี้นะคะ อืม เนี่ยค่ะทุกคน นี่นะคะ เวลาที่ทุกคนสั่งต้นพันธุ์ไปนะคะ เมื่อได้รับแล้วก็จะเป็นต้นพันธุ์ลักษณะนี้ก็คือมีรากติดไปนิดนึงนะคะ เอ่อ แต่ว่าก็จะล้างรากให้ไม่ส่งโคลนตมไปแบบนี้นะทุกคน นะ เพื่อนๆก็เอาไปแช่นะคะ แช่น้ำไว้ก่อน เอาใส่น้ำประมาณสักครึ่งฝ่ามือนะคะ แล้วก็เอาเฉพาะตรงปลายรากเนี่ยเขาจุ่มไว้นะคะ สักวันสองวันก่อนก็ได้นะคะ ให้เขาพักฟื้นก่อน เพราะว่าหลายๆพื้นที่เนี่ยกว่าจะส่งไปถึงก็ใช้เวลา สามสี่ วันนะคะ ซึ่งปกติแล้วขนส่งก็เขาจะใช้เวลาสักสองวัน แต่บางทีมันก็ไม่ปกติเขาดองของอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะล่วงเลยเวลาไป ซึ่งถามว่ามันตายไหม มันก็ไม่ตายนะคะทุกคน คือเขาต้นเขาก็จะค่อนข้างตายยาก แต่ถ้าเพื่อนๆได้รับแล้วมันต้นเหลืองๆนี่ก็ไม่ต้องตกใจ แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เอารากจุ่มน้ำไว้สักวันสองวันนะคะ แล้วเพื่อนๆเอาไปปลูก ตอนที่ปลูกเนี่ยจะเห็นว่ามันเหลืองก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันอาจจะมีตายบ้าง เราไม่ได้รับประกันว่ามันจะเหลือรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกต้นนะคะ มันก็จะมีบางต้นที่แบบว่า เอ่อ มันทนไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ ทน โดยไม่ได้รับน้ำมาหลายวันไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ แต่ธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ย เขาจะมีความทนทานมากนะคะ ต้นมาชิตะบะหรือหน่อไม้น้ำนี่เขาจะทนมากนะ เพราะนั้นถ้ามันเหลืองๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจ แล้วก็ เอ่อ ถ้าต้นเหลืองเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตก แตกแขนงแตกหน่อใหม่ขึ้นมาข้างลำต้นเหลืองๆนั่นแหละค่ะทุกคน นะ เพื่อนๆก็ ทำใจนิดนึง ขอแค่ตรงที่เพื่อนๆปลูกอ่ะมันมีน้ำ หรือถ้าไม่มีน้ำก็ให้มันมีแบบชื้นๆเป็นโคลนอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไร่ของเราเองนะคะ ก็ชอบ เอ่อ ปลูกตรงที่มันเป็นโคลน อารมณ์ลักษณะประมาณว่าดำนาน่ะทุกคน ก็คือให้มันเป็นต้นกล้าที่แบบว่า ปักลงไปในโคลนตมนะคะ จะมีน้ำขังนิดหน่อยได้ก็ดี หรือถ้าไม่มีน้ำขังก็ได้ แต่อย่าให้แห้งนานนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนลักษณะของกอที่ไม่ได้ตัดแต่งมันก็จะเบียดกันแบบนี้ ทำให้เป็นต้นเล็กๆ แล้วก็ไม่มีหน่อเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบว่า มันไม่โอเคนะ เราจะต้อง แยกเขานะคะ อันนี้ก็เป็นกอที่หลายเดือนแล้วล่ะค่ะทุกคน มันก็เลยขึ้นหน่อเบียดเสียดกันมาอย่างนี้นะคะ มันจะได้ลำต้นที่ไม่สวยงามไม่สมบูรณ์นะ เราต้องแยกออก นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยทำไมมันผอมจังใส่สองต้นสามต้นไม่ต้องนะคะทุกคน ใส่เพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นนะคะ นี่ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ เราจะเลือกต้นสวยๆส่งให้ลูกค้านะ กลัวลูกค้าไม่มั่นใจ จริงๆแล้วต้นผอมเนี่ยแหละ มันแตกดีนะคะ ทุกคนรู้ไหม <laughs> เพราะว่ามันกลัวตายไงคะ มันกลัวว่ามันจะโดนล้างเผ่าพันธุ์ มันก็เลยต้องแบบว่า พยายามรีบโตหน่อยนะคะ โอเค แล้วก็จะแยกไปเรื่อยๆค่ะทุกคน แยก แยก แยกนะคะ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็สังเกตได้นะคะ ว่าลักษณะต้นมันเป็นยังไง หลายคนอาจจะไม่รู้จักหน่อไม้น้ำนะคะ หน่อไม้น้ำมันเนี้ยนะคะ เอ่อ พื้นที่อื่นก้าเองก็ไม่ทราบว่ามาจากไหนอย่างไรนะคะ ก้าก็ไม่ทราบอีกแหละว่ามันมีกี่สายพันธุ์กี่พันธุ์นะคะ แต่ว่าไอ้พันธุ์ที่ก้าปลูกอยู่ที่ไร่เนี่ยนะคะ เป็นพันธุ์ที่มาจากไต้หวันนะคะ คือญาติเนี่ยเขาไปทำงานต่างประเทศนะคะ เขาก็ขากลับเนี่ยเขาก็พกมาแง่งเล็กๆนะคะ สี่ห้าแง่งเนี่ยค่ะทุกคนมาเฉพาะเป็นโคนนะคะ แพ็คใส่ถุงสามชั้นเข้ากระเป๋าเดินทางขึ้นเครื่องมานะคะ แหม แอบนำเข้าแบบนี้ผิดกฎหมายไหมไม่แน่ใจนะคะ ติดมาแล้วแม้กระทั่งตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะคะ อาจจะตายไม่ตายรอดไม่รอดเขาไม่รู้แต่เขาก็เอออยากติดกลับมานะคะ เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ ก็เมื่อเขาเอามาเนี่ยเขาเป็นคุณน้านะคะ เขามาเนี่ยก้าก็ลองเอามาจิ้มไว้ในอ่างบัวนะคะ ในกระถางบัว แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า มันก็แตกขึ้นมาค่ะ จิ้มลงไป สี่ห้า ท่อนนี่แหละมั้งที่เขาเอามาเป็นท่อนนะคะ ไม่ได้เป็นต้นแบบนี้ คือมาแค่ท่อนเล็กๆที่เป็นปล้องอะค่ะ มันจะมีบางต้นที่เป็นข้อตาแล้วก็เป็นปล้องๆ เอามาประมาณความยาวประมาณสักสองนิ้วเศษๆสามนิ้วอะค่ะ แล้วทีเนี้ยเราเอาไปจิ้มไว้แล้วมันก็แตกขึ้นมาค่ะ เป็นใบเล็กๆเหมือนต้นข้าวแหลมๆขึ้นมานะคะ เออ มันก็ขึ้นว่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นทั้งทั้งหมดทุกท่อนนะคะ ขึ้นประมาณสามท่อน แล้วหลังจากนั้นผ่านไปสองเดือนมันก็โตแล้วก็แตกหน่อขยายทวีคูณมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เอามา เอ่อ อยากชิมนะคะ เห็นแต่น้าบอกว่ามันอร่อยนะคะ แล้วก็ลองชิม เออ มันก็อร่อยจริงๆ กลิ่นมันเนี่ยจะเหมือนต้นข้าวเลยค่ะทุกคน เหมือนต้นข้าวหรือว่าเหมือนเม็ดข้าวที่กำลังอ่อนๆ แบบกลิ่นน้ำนมข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รสชาติก็จะหวานกรอบนะคะ รสสัมผัสก็จะอารมณ์แบบยอดมะพร้าวนะคะ ทุกคน จะกรุบๆแบบนั้นนะคะ กรุบๆกรอบๆแบบนั้น แล้วก็มีรสหวาน แล้วก็หอมต้นข้าวนะคะ มันมีความพิเศษแบบนั้นนะคะ โน่นค่ะ คนปลูกของเรากำลังเดินทางมานะคะ เสื้อสีแดงนะคะ ลุงสนิทนะคะ เจ้าของบ้านไร่ลุงสนิทนะคะ จะให้เกียรติมาปลูกให้เราในวันนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการปลูกจากลุงสนิทนะคะ ต้นฉบับหน่อไม้น้ำสายอีสานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจัดการชำแหละส่วนนี้ต่อนะคะ เมื่อเราแยกหน่อออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการล้างนะคะ ถ้าส่งให้ลูกค้านะ ถ้าไม่ได้ส่งให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ไม่ล้าง เราก็แบบลุยทั้งโคลนอย่างนั้นเลยนะคะ ล้างแล้วก็เลือกต้นที่เหมาะสมที่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ ต้องถามว่าต้นเล็กเป็นแม่พันธุ์ได้ไหมก็ได้แหละนะคะ ได้ แต่ส่งให้ลูกค้าเราก็จะส่งอ้วนๆหน่อยประมาณนี้นะคะ เออ ต้นก็หน้าตาคล้ายธูปฤาษีมากทุกคน บางคนบอกว่าเฮ้ยต้นธูปฤาษีมันทำหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ มันอาจจะเป็นตระกูลเดียวกันวงเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ อย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นพืชที่มีใบเลี้ยงเดี่ยวยาวขึ้นไปอย่างนี้นะคะ มีเปลือกห่อลำต้นแล้วก็เป็นใบแหลมๆขึ้นไปนะคะ ความสูงก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังค่ะ ก็เมตรถึงสามเมตรก็ได้นะคะ สูงนะทุกคนมันยาวมากนะ ถ้าอยู่ในที่ที่สมบูรณ์คือมันท่วมหัวก้าเลยอะ ก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร มันสูงท่วมก้าไปอีกนะคะ นี่ทุกคน แล้วก็จะล้างรากนะคะ ถ้ารากไหนมันรุงรังมันเยอะเกินไปเราก็จะตัดออกนะคะ ขอแค่มีข้อตานะคะ มีปล้องอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะ เนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นปล้องตรงนี้ไหม นั่นแหละที่น้าเอามา ประมาณท่อนละสองข้อตา เนี่ยค่ะ ข้างล่างขึ้นมา แกติดมานะคะ ซึ่งมันก็ขึ้น แต่ถามว่าขึ้นลักษณะนั้นก็กว่าที่มันจะเออเลี้ยงต้นเลี้ยงใบอะไรได้เนาะ มันก็ใช้เวลานาน แต่ถ้าเพื่อนๆได้แบบนี้ไปก็คือแป๊บเดียวนะคะ ประมาณสองสัปดาห์มันก็จะแตกต้นใหม่ออกมาแตกกอ ผ่านไปหนึ่งเดือนก็จะเขียวเต็มทุ่งนะคะ แล้วก็สองเดือนสามเดือนก็เริ่มเริ่มที่จะแบบว่าเออขยายกอ แล้วก็มีหน่อที่เป็นสะสมอาหารนะคะ ที่ใช้สำหรับรับประทานได้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถแยกหน่อขยายทำพันธุ์ต่อไปได้นะคะ นี่ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเราก็จะตัดใบแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปปลูกนะทุกคน เนี่ยค่ะ ส่งให้ทุกคนก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ พอไปถึงเพื่อนๆมันก็จะเหลืองนะคะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้แช่น้ำเนาะ มันก็จะเหลือง แต่มันก็ไม่ตายนะทุกคน มันก็ไม่ตาย มันมีโอกาสรอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนต้นไหนตายไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราไม่ได้ทำประกันชีวิตให้หน่อไม้น้ำนะคะ แต่ที่เคยแจ้งไปว่าชุดหนึ่งมี สิบห้า ต้นเนี่ย เราก็ไม่เคยให้ สิบห้า เป๊ะๆหรอกค่ะทุกคน เราก็แถมอยู่แล้วนะคะ แถมให้ทุกคนทุกกล่องทุกท่านอยู่แล้วนะคะ หรือใครอยากจะซื้อแบบเหมาๆนะคะ ไปปลูกหนึ่งไร่นะคะ ก็ได้นะคะ ก็ลองทักเข้ามาถามกันได้นะคะ ที่เพจบ้านไร่ลุงสนิทนะคะ หรือว่าติดต่อมาได้ที่ Facebook อภิรนันท์ธรรมจันทร์สนิทนะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาให้คำ แนะนำหรือพูดคุยกันได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวด้านการเกษตรนะคะ ที่ เราได้ทำนะคะ โอเค เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันที่จะแพ็คส่งให้ลูกค้าก็แพ็คนะคะ ส่วนที่ไม่แพ็คเราก็จะเอามาปลูกปักชำแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ อารมณ์ประมาณปลูกข้าวเลยค่ะ ทุกคนปลูกในนาข้าวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย แปลงเนี้ยพ่อไถคาดไว้ เอ่อ สำหรับที่จะปลูกหน่อไม้น้ำเนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วน้ำมันก็ลดลงไปแล้วนะคะ ลดลงไป สามสี่ วันแล้วนะคะ ดินก็เริ่มแข็ง แต่ถามว่ายังปลูกได้ไหมก็ปลูกได้นะคะ ส่วนแข็งก็แข็งไป ส่วนที่ยังเละอยู่ก็เละไปนะคะ ก็ จิ้มไปเถอะค่ะ นี่นะคะ บริเวณพวกนี้ เดี๋ยวเราก็ค่อยจะปล่อยน้ำเข้ามานะคะ ปลูกเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยปล่อยน้ำเข้ามา ให้น้ำ เอ่อ ขังอยู่สักหน่อยนะคะ บางจุดแข็งจนกระทั่งอ้อได้ใช้ เอ่อ เสียมนะคะ นำร่องลงไปก่อนนะ <coughs> การปลูกง่ายมากค่ะทุกคน จิ้มลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ง่ายไหมทุกคน เพื่อนๆถ้าถ้าไม่อยากจะมาปลูกในนาข้าวกลัวเละเทะหรือกลัวไม่มีนาหรือแบบจะกลัวจะเก็บกินยากลำบากค่ะ เพื่อนๆสามารถปลูกในถังได้นะคะ เรามีคลิปที่ปลูกในอ่างบัวปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะคะ ปลูกในถังกะละมังหม้ออะไรได้หมดเลย ขอแค่ในนั้นมันมีดินนะคะ มีดินแล้วก็มีน้ำขัง นะทุกคนนะ ถ้าทุกคนปลูกในกะละมังก็ขอให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อยสามฟุตนะคะ เพราะว่าเพื่อเวลาที่มันแตกกอนะคะ เพราะรากของเขาเนี่ยจะเดินดีมากนะทุกคน นอกจากเขาจะแตกกอขึ้นข้างๆลำต้นแล้วเนี่ย เขาก็ยังจะสามารถแตกตาไปตามรากนะคะ รากเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อย แล้วเขาก็จะสามารถแตกเป็นลำต้นไปได้ยาวๆตามที่รากเขาเลื้อยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้มีต้นพันธุ์เยอะๆ เพื่อที่จะเอาไว้ขยายปลูกนะคะ ได้ นี่ การปลูกก็แบบนี้นะคะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ ถ้าดินมันนุ่มๆก็จิ้มจิ้มจิ้มลงไปได้เลยนะ ถ้าดินมันค่อนข้างจะแข็งจะเหนียวแบบนี้ก็ขุดลงไป สามารถปลูกได้ทั้งดินร่วนดินทรายดินเหนียวดินอะไรก็ได้นะคะ ที่มีน้ำขัง โอเคไหมทุกคน ที่น้ำมันขังได้นะคะ ถ้าทุกคนมาปลูกในนาข้าวแบบนี้ดีเลยนะคะ ดีเลย เพราะว่ารากเขาไปได้ทั่วสารทิศเนาะ จริงๆแล้วในนาข้าวแปลงตรงนี้มันก็คือเป็นแปลงหน่อไม้น้ำทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะ ควายมันมาลงนะคะ เราก็เลยเอ่อโดนเหยียบย่ำแล้วก็แหม น่าสงสารมาก เราก็เลยต้องขุดอันที่มันพอที่จะเป็นต้นพันธุ์ได้เนี่ยค่ะ ออกไป แล้วก็ไถใหม่นะคะ ส่วนตรงกระจุก ตรงนั้นนะคะ ที่ ที่เราไม่ได้ไถก็เพราะว่ามันมีรังนกนะคะ เราสงสารนกนะ เดี๋ยวให้นกมันฟักตัวบินหนีไปก่อน แล้วเราค่อยจะจัดการนะคะ จัดการไถตรงนั้น หรือถ้าต้นมันยังพยายามทรงตัวได้อยู่ เราก็จะไม่ไถนะ ปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะ ก็ปลูกพวกนี้เสริมเข้าไป นี่ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นความสวยงามนะคะ แต่ว่าก็ประมาณเดือนกว่าค่ะเพื่อนๆ เดือนนึงนะคะ เขาก็จะเริ่มเขียว เริ่มมีใบใหม่ขึ้นมา เหมือนต้นข้าวนั่นแหละค่ะ ก็จะเขียวอารมณ์ประมาณนาข้าวนั่นแหละนะคะ แต่กว่าจะกินได้ก็สักประมาณ สามสี่ เดือนนู้นแหละค่ะเพื่อนๆ ถึงจะมีหัวสะสมอาหารนะคะ สามเดือน ก็อารมณ์ประมาณว่าดำนาแล้วก็ถึงเวลาเกี่ยวข้าวก็สามเดือน สามเดือนเสร็จ เนี่ยค่ะ คล้ายๆกันเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณนั้นแหละนะ ตรงนี้ก็เละๆนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นที่ปักลงไปแล้ว อาจจะดูยังไม่สวยนะคะ จิ้มลงไปไม่ต้องลึกนะคะเพื่อนๆ จิ้มลงไปสักประมาณหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วก็พอนะคะ แล้ว เอ่อ รากเขาเมื่อได้รับความชื้นนะคะ ตรงข้อตาเขาก็จะแตกรากใหม่ออกมานะคะ แล้วก็แตกหน่อใหม่ออกมาเพื่อสร้างลำต้นใหม่นะคะ แล้วก็มีใบสวยๆออกมานะคะ นี่ รสชาติอร่อยนะคะ เพื่อนๆเอาไปปลูกที่ไหนก็ได้รสชาติแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็น เอ่อ ต้นพันธุ์แท้นะคะ นี่ แต่ถามว่าบางคนอาจจะบอกว่าเอาเคยลองไปปลูกแล้วต้นไม่เห็นใหญ่เลยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับดินด้วยล่ะค่ะเพื่อนๆ บางทีถ้าเพื่อนๆใช้ดินที่ไม่มีสารอาหารเลยแล้วเอามาปลูกนะคะ แล้วก็น้ำแห้งบ้างไม่แห้งบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้แบบว่าต้นไม้เนาะ มันก็ต้องการกินอาหารเหมือนคนนะคะ ถ้าเราขาดสารอาหารเราก็ผอม ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ เขาก็จะผอมเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็บำรุงเขานิดนึง ในส่วนของก้าเองนะคะ ก้าบำรุงทีเดียวตอนที่ปลูกเริ่มต้นนะคะ ก็คือใช้ปุ๋ยคอกหรือว่าขี้วัวเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไป นี่นะคะ แต่น้ำนี่ห้ามขาดนะคะเพื่อนๆ น้ำนี่ต้องขัง ถ้ามันติดแล้วค่ะ ทีนี้ เอ่อ เคล็ดลับกลเม็ดเคล็ดลับที่จะทำให้เขาแตกกอนะคะ อารมณ์ต้นข้าวเลยค่ะ คือเราแกล้งเขานะคะ ให้เขากลัวตายแล้วเขาก็จะแตกกอใหม่ขึ้นมานะคะ โดย เอ่อ ก่อนที่จะแกล้งได้เนี่ยต้องให้เขาตั้งตัวได้ก่อนนะคะ สักประมาณเดือนเศษถึงสองเดือนนะคะ ที่มีน้ำขังแล้วเพื่อนๆค่อยลดน้ำลงไปให้มันค่อนข้างจะแห้งนะคะ ให้แห้งไปเลย แล้วเขาก็จะแตกกอแตกตาใหม่ขึ้นมา แห้งสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเข้าไปค่ะ เราจะได้ลำต้นใหม่ที่อวบอ้วนนะคะ แล้วก็กอใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะปักไปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพื้นตรงอื่นเนี่ยมันแข็งมากแล้วมันเริ่มจะปักไม่ได้แล้วนะคะ แล้วต้นพันธุ์ที่เรารื้อมามันก็หมดแล้วด้วย เดี๋ยวเราต้องมาเล็มแถวๆตรงที่ปล่อยไว้เนี่ยค่ะ ต้นไหนไม่มีรังนกนะคะ เราก็จะแยกหน่อออกมา แล้วก็เพื่อที่จะทำการปลูกให้เต็มแปลงนี้เหมือนเดิมนะคะ ผลผลิตหน่อไม้น้ำนะคะ ก็ยังเป็นความต้องการของตลาดอยู่นะคะ ตลาดยังต้องการอยู่เพราะว่ายังมีคนผลิตน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันหลังนะคะ จะมาทำเมนูเกี่ยวกับหน่อไม้น้ำให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขยายให้เต็มตรงนี้เลย โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวมันเตอมันโตนะคะ มีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ได้ชมกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ